โอ้ ตัวนี้ไหม หอมครับผม เอาจากตัวกัน
ปลาเป็นไง
ครับสวัสดีครับคนแมงเงาครับผม ได้หลายตัวดิเนี่ย
มันเป็นไง
ตัวนึงอีกอะ
เอาคือมีหลายตัวแต่พ่อใหญ่
ใส่ไม้ตะเกียบ แมงเงาขอบกัว
ไม่เงาครอบครัว
นี่ตัวใหญ่ มันตรวจมันเห็นมันตรวจแล้วดิ
ตอดพ่อใหญ่ปลอมเทื่อหนึ่งแล้วจ้ะตัวหนึ่งแล้ว
ตรวจก็บ่เก็บหรอกว่า
ซับมันติพ่อใหญ่ก็เป็นไงโอ
บ่
้
โอ้ แมงป่อง
แมงป่องสั่งจ้ะ
<laughs> นี่ตัวน้อยบัด
ได้หลายตัวแล้วจ้ะนั่นโอ้ตัวนั้นมันหลอกขาดไปเลยปูซับมัน
นี่ตัวน้อยเอ๊ะตัวน้อยตอดเห็นกัน
น่ะตอดอีกแล้ว
นี่ตัวนึงอีกอ่ะ
โอ้พ่อใหญ่ไปหายแต่มันตอด
นี่ตัวนึงอีกอ่ะ นั่น ได้อีกแล้วตัวกำลังดี
ปุ่นอยู่ทางในสิมีอยู่ดิมันเป็นหูเข้าไปอยู่พ่อใหญ่ จะไปโจกหลาย
บ่หยังแมงเงาอยู่
กะยานไม่งอปุ่นมันเข้าไปหู้ทางพุ่นทาง หัวมือ
มันหมดแล้ว
นั่นไปหู้ หู้ทาง
มันหมดแล้วยังวะ
นี่เลย
นี่เห็นอยู่
นั่นนั่นนั่นว่าแล้วโอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
สอง สองตัว อุ้ยครับ
ปลาพวกนี้จักตัวพ่อใหญ่
ห้า
ห้าตัว ปุ่นตัวหนึ่งอยู่ทางใน
ห้าหกเจ็ด นี่
นั่นนั่น
เอาเลย นี่นั่นอะไรอีกแล้ว
นี่ว่าพ่อใหญ่ แกจกเลยวะดิมันติดตอดอีก
โซ่ตัวโอ้ยตัวก็บ่เจ็บ
ห่วย
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
ได้
ได้หลายตัวอยู่พี่น้อง
หกตัว บอกกันหูใดมันสิอยู่หลาย มันสิขวดขึ้นหนูนี่ล่ะ
ติ
นี่ฝนตกแล้วมันเริ่มแล้ว
เออหมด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 
นี่ก็ โอ้ไปดิ
โอ้นั่นเด็กออกแล้วโอ้
ออกมาตอนยามใดวะ
ซับไปแล้วพ่อใหญ่
บัว <laughs> ยดยดยด
วันซับเพิ่นอยู่ติ
โอ้สับใหญ่อยู่
แสดงมันจะมีอีกอยู่ดิเจ้าหันก็มีสองตัวลักษณะสิล่ะ
ตัวได้ หมดแล้ว ตัวมันงูบ่ขวด นี่แก้วมัน สุดละ ฝนตกแล้วมันเริ่มสิมีได้บัดนี้
จ้ะ
อีกผู้หนึ่ง มันเห็นแม่นบ่
ลางเที่ยมันก็อยู่เดะพ่อใหญ่
เนี่ย
โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ โอ้
นี่ละ เพื่อน
แมงป่องสร้าง
นี่
โอ้ได้หลายแล้วเด่นพ่อใหญ่เนาะแต่ตัวใหญ่
บาดหูบักเลิกมา
โอ้หมด
นี่ยังแม่นอีกเหรอ
เอาบ่มีอีกติพ่อใหญ่
แล้ววะ ยังวะ แม่นต้นไหม
อย่าไปแง่แล้วเตรียมออกมา
เดี๋ยว
โอ้ตัวนี้ตัวบักใหญ่เลยตัวนั้น โอ้ตัวบักใหญ่เลย มันเพิ่นสิเข้าไปไข่ติพ่อใหญ่
จับบ่รดเพีย
โอ้
เนี่ย
โอ้ได้หลายแล้วพ่อใหญ่
ว่าหูเลิกแล้วแม่ พี่
บ่เขาอีก
อุ้ย นี่ คนไหนเข้าเดี๋ยวไป
จ้ะ
ฝนตกงองาหลุดดอก
โอ้บักใหญ่เลย
จะบอกกูไหนดื้อเงาข่อยสิเบิด
นี่ล่ะคันกดลงไปแล้วมันเป็นแยกไปหลายๆมันเป็นโพรงแล้วแยกไปจักสิไปทางใดแน่
โอ้ต้องตรวจตัว ตรวจเหตุการณ์ตัวโอ้หลอกภาพแล้วนี่
โอ้ยมันสิคือของตัวข่อยได้ของหันล้านั่นอ่อนๆ
นี่ไปเป็น
หมด
มาทางนี้
นั่นพอแล้ว
นั่นดิ งู
โอ้ย
อยู่นี่
คือจังพอไว้เถอะบัด
บ่อยู่เลยก็ยังว่า
อ่อนๆหนึ่งลิ้นพ่อใหญ่อ่อนๆหนึ่งลิ้นเดี๋ยวเบิ่งมันเหลี่ยมเมาๆอยู่
บ่อ่อนเหลียว
โอ้บ่อ่อนตัน ซื้อสองตัวเด่นสองตัวนั่นๆว่าแล้วว่ามาหันข่อยก็ได้แบบนี้ล่ะตัวนี้
เรื่องตัวนึงอีกอ่ะ เป้าตัวนี้คืองามแท้
อ่อนๆมันหลอกคาบดินั่น ตัวเหลี่ยมมองๆอยู่มันหลอกคาบ
นั่นมันอ่อนแท้ติ มันงอใส่คนมับๆอยู่นี่ โอ้อ่อนอีหลีล่ะ
เอาเสียมส่วนเอามันอ่อนแข็งของมันหลอกขาบมันสีนี่มันอ่อนนี่วะ
ตรวจบ่เก็บดินี่ แท้ๆเลย
มันมีสองตัวนี่เห็นมั้ย โอ้ยตายแล้วบ่ทันตายนี่
เนี่ย เห็นเนาะ
นี่เห็นบ่นี่ตัวข่อยได้นี่อ่อนๆโอ้สองตัวอยู่นำกัน
เฮ้ยมันหลอกคาบมันติ
มันหลอกมันขาบมันติ
หลอกคาบมัน <laughs> ตัวเดียวนั่นล่ะ
โอ้นึกวันสองตัว
ขาบมัน
เบิ่งเงินหามี
บ่มี
เออพ่อใหญ่เป็นไดมื้อนี้
ผลงานนี่โอเคเลยครับพี่น้องเอ้ยภูมิใจเลยครับพวกเรามีแต่บักบิ๊กๆเลย
มาหามื้อนั้นบ่มีเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ฝนท่านตก
นั่นไง นั่นไง
เห็นบ่ ถ้าฝนตกแล้วนี่ดินซุ่มเพิ่นสิขวดดิ
นี่แต่ตัวใหญ่
คันนาแรงแห้งๆนี่มันบ่ขวดกันแล้วกันล่ะมันอยู่หูแบบ ใบไม้ปกแล้วเลย
อันนี้ใบไม้ก็ยังไหลเด้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
หลายก็ดันเพราะว่าฝนตกแล้วซุ่มเด้
จ้ะ
มันสิดันขึ้นหูเด้
ก้นก็ง่ายอยู่ลึกปานใดก็เฮ็ดก้นง่ายอยู่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้ยเอา คนง่ายอยู่ครับโอ้จังซี่ล่ะครับมาหาแล้วก็จะ
วันนี้พ่อใหญ่ได้อิหยังมาแถมแหน่พ่อใหญ่
บักม่วงน้อยครับบักม่วงกระสอครับอันเขาเจ้าเอิ้น
บักม่วงน้อยบักม่วงอันอิหยังก่ออันบ่ายโบกไหมพี่น้อง
ม่วงบ่นี่แซ่บแท้ๆที่นี่
อันอิหยังก่อเพิ่นว่าเฮาเอาในมันออกแล้วเอาเข้าบ่ายโบกข้างในแม่อุ้ยสุดยอดเลย
นี่ล่ะ เขาเจ้าเอิ้นว่า บักม่วงธรรมชาติม่วงบ่ได้ปลูกที่มื้อนี่
จ้ะ เกิดธรรมชาติเล่นบ่พ่อใหญ่
แต่ก่อน พ่อแม่บ่ทันล้มหายตายจากเพิ่นก็ปลูกม่วงจนบ่เป็นดอก
มีแต่บักม่วงอันนี้ล่ะ
มีแต่ม่วงนี่ล่ะนี่พากัน
ม่วงป้อมม่วงมันม่วงหยังบ่มี
ฝนสิตกแดด ออกลมมาลือตื้อเต้าแล่นสัวเงินอยู่ไปหาเก็บบักม่วงอันนี้ล่ะนี่
จ้ะ บักม่วงป้อมบักม่วงอันมันบ่มีดอกเนาะพ่อใหญ่เนาะ
<laughs> ครับ
อันอิหยังก็มหาชนก น้ำดอกหมอกดอกไม้ <laughs> ก็บ่มีดอกตะกี้มีแต่อันนี้ล่ะนี่
นี่ล่ะ บักม่วงน้อยหมู่นี่ล่ะสิตำแจ่วแซ่บที่สุดนี่
กินมาอย่างน้อยก็น่าพ่อใหญ่
ส้ม บ่ทันกินดอก
เอากินโซ่ลองเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะให้เพิ่นได้
มัน แซ่บคักโพดแล้ว
กลืนน้ำลายนำนี่แหล้ว ก็บอกมาน้ำลายออก
เพราะว่าให้เพิ่นเทียๆก็ครับลงไปตาก ไว้ให้เทียๆครับเปียครับโอ้ยเหนือนวล
มา นี่
ชวนกินขนาดเลย
โอ้ย
บ่ว่าแต่คนนะครับกระแตนี่เดี๋ยวก็จนว่าหน่วยละขับถีบอยู่กัน
เดี๋ยวอันหน่วยละครึ่งเนาะพ่อใหญ่ โอ้พ่อใหญ่ โอ้ ตาย โอ้ใบโบกเนาะพ่อใหญ่
ฟ้าตัวหวานครับแต่
ลุบเข้าคอเด้อ เออ เป็นไงพ่อใหญ่
ฟ้ามือแสบเนาะ เอาในไปน้ำกัน
เอาไว้ปลูกบ้านสวนเฮาเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เอาไปว่านหวานสวนเพียงเกิดทุกมือนี่คันบ่ปลูกไว้นี่มันเริ่มสูญพันธุ์คนขามันเด้
จ้ะจ้ะ
คนบ่จักน้อยกินแซ่บกินน้อยหยัง
จ้า ตอนนี้เฮากัน พอดี หมู่ เอื้อยหมู่อ้ายเพิ่นก็ถมดินข้างในจ้ะ บัดนี้ก็เห็นรถดินมาใกล้ๆเทิงก็ว่าราคาก็พอฟังแหน่ก็เลยให้เพิ่นถมข้างหน้าให้นำจ้ะ ปราบดิน ยามรถไปมาก็สิได้เข้าออกสะดวกสบายจ้ะ เทิงมันรกถางข้างหน้าออกถางหัวข้างหน้าออกจ้ะ เดี๋ยวนี้รถเพิ่นก็กำลัง ปรับดินให้อยู่
และเป็นอันตรายกับผู้ป่วย
เฮ็ดให้มันแปลนแหน่จักหน่อย แล้วก็ล้อมรั้วข้างหน้านำเลยจ้ะแต่ว่าก็สิจ่งประตูเข้านำอยู่ดอก
จึงก่อให้เกิดอาการขาดอาหารเป็นพิษซึ่ง ทางที่ดีคือควรกิน
เฮาล้อมรั้วข้างหน้าบ่พ่อใหญ่
ให้พร้อมวางทางอาหารอื่นไว้ที่รับประทานให้มากที่สุด
ยังก็
คือ
บ่ทัน
สิล้อมอยู่ล่ะแต่ว่า
ต้องหาหมอ
โดนไปพุ่นละ
ส่วนที่สองนี่ก็คือ
จ้ะ
ต่อไปพุ่นละ
ปูไข่ดองการรับประทานของดิบเป็น
เพราะว่าช่วงนี้ก็ บ่ทันได้ล้อมดอก
ที่ยังที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆอยู่แล้วปูไข่ดองนี่เมนู
เพราะเฮาก็เอาเฮ็ดให้มันเป็นทีมทางกัน
จ้ะ
โปรดของทุกคน
แม่นก็บ่ทันได้มีเงินสิล้อมบัดนี้ให้มีเงินล้อมเดี๋ยวกันจังจะค่อยเฮ็ดค่อยไปล่ะครับผม
แล้วก็ อาจมีเชื้อโรค โคไลที่ทำให้เกิดติดเชื้อในลำไส้อาหารเชื้อ
แต่ว่าคันเอาไว้จั่งซี้ยามเข้าออกมันก็สะดวกสบายแต่ว่าอันหั้งก็สิเป็น
เพราะว่า
ซาลโมเนลลาที่ส่งผลให้
จงโปร่งโพดเนาะ
ก็ล้อมอยู่แต่ว่าเฮาก็สิ
อุจจาระร่วงซึ่งนักโภชนาการและ
จงหม่องเขาคือเก่านั่นล่ะ
แพทย์ต่างๆออกมาบอกกันว่า
จ้ะ
เดี๋ยวยามรถยามหลังมาสิยามพี่ยามน้องมาเฮาก็สิได้
น้ำปลาที่เอา ใส่ดองตัวปูนั้นบ่สามารถฆ่าเชื้อโรคเหล่านี้ได้
มีหม่องจอดหม่องไว้แน่นะ
จ้ะ
ทางที่ดีที่ควรรับประทาน
ครับ ยังบ่ทันได้ล้อมนะครับเว้าตรงๆโลดว่าเบิ่ง
นานๆบ่รับประทานเช่น 3กุ้งแช่น้ำปลานี่พี่น้องเคยกินบ่
การพี่น้องไปมาสิมันบ่มีหม่องจอดรถเป็นหยังมันแคบมันหยังอยู่นะ
อีก หนึ่งจานอาหารทะเลอร่อย
จ้ะ
ก็ให้มันเป็นรูปเป็นร่างซะกัน
มากก็จริงแต่ปะปนไปด้วยเชื้อโรคที่ให้โทษกับระบบทางเดินอาหารเป็นอย่างมาก
เพราะให้พี่น้องมาก็ได้มีหม่อง จอดรถมีห่มมีเงาอยู่
ทั้งเชื้อวิบริโอพาราฮีโมฮิสติคัสที่พบได้ในสิ่ง
ต้นไม้เฮาก็ เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ
แวดล้อม
เอาเฮ็ดแล้วเฮาก็จังค่อยเฮ็ดไปนั่นล่ะ
จ้ะ
ก็เฮ็ดปุ๊บปั๊บขึ้นเทื่อนึงเทื่อเดียวเลยก็บ่ได้ดอกเพราะว่าเฮาก็
เห็นเพิ่นเฮ็ดงามนะข้างหน้าเนาะหน้าที่ข้างๆกันเพิ่น ถมบักงามเลยพี่น้องก็เลยโอ้อดบ่ได้ก็เฮ็ดนำเพิ่น
เฮาก็บ่แม่นคนมี
ของเจ้าของก็ขี้ร้ายแท้น้อซั้นดอกข้างหน้ารกก็คืออยู่ซั้นดอก
ค่อยเฮ็ดไปเฮ็ดมาจังซี่ล่ะ
จ้ะ
มันยังแล้วดอกว่าเขาเจ้าว่าเฮ็ดหยังก็จะเฮ็ดเทื่อนึงเทื่อเดียวว่าซั่น
จ้ะ
ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปมันหั่น สิแล้วสิทั่วไปดอกครับพี่น้องเอ้ยขึ้นกับดำนาล่ะดำมือเดียวก็บ่แล้วเด้คันบ่แม่นวัน
จ้ะ <laughs>
ดำเป็น9 มื้อ 10 มื้อก็ยังบ่ทันแล้วอยู่
จ้ะ
แต่ว่าหั้นแล้วก็ดำค่อยดำค่อยเฮ็ดค่อยทำไปคือกันล่ะครับ เฮาก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปจังซี่ล่ะ
เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็ใกล้แล้วจ้ะยังอยู่อีกจักเท่าใดได้12แล้วมันเหลืออยู่3รถแม่นบ่มีจักรถ
ปล่อยเอาลงจังซี่ล่ะคันลงทีเดียวก็เป็นเงินบ่แม่นน้อย
จ้ะ ถมเทื่อเล็กเทื่อน้อยไปล่ะจ้ะ
เฮาก็ปล่อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆยามเขาเจ้ามาไกลเฮาก็เอา
เออมันก็
นี่แหละครับแมงเงากับอยู่บ้านเฮาอุดมสมบูรณ์ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเด้
แม่เงา มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
ไปขุดเอาข้าวเดียวซั่นดิครับ
มื้อนี้สิเฮ็ดหยังกินได้กินข้าวพ่อใหญ่
ยำแมงเงากินครับผม
จ้ะยำเป็นตัวหรือสิหั่นอยู่พ่อใหญ่
ผ่าเครื่อง
ผ่าครึ่ง
ตัดเครื่องอยู่
แต่ว่าขอกินสุกเนาะพ่อใหญ่เพราะว่ากินดิบเขาเจ้าอยากห้ามเพราะว่ามันโรคภัยหลายเนาะพ่อใหญ่เนาะ
กินสุกกินสุกกันครับกินสุกกันป้ามีแต่ตัวไข่ผู้ลางคนนี่มักทอดเด้
ไข่มีแต่ตัวใหญ่
คือ แมงเงานี่เฮ็ดได้หลายอัน
จ้ะ
ผู้ลางคนก็เอามาฟักหมก ฟักหมกใส่อันปีพุ่นนะผู้ลางคนว่า ผู้ลางคนก็ฟักหมกใส่ไข่
แม่น
ผู้ลางคนก็ไปใส่หวานตุมูบ
เพิ่นเห็นเพิ่นเฮ็ดไปกินตอนเราไปเฮ็ดงานเพิ่นหมกใส่ไข่แซ่บบ่เดะเนาะพ่อใหญ่เนาะ
นั่นละ แมงเงากับหมู่นี่เขาเจ้า
แต่ว่ามื้อนี้พ่อใหญ่สิยำ
จ้ำครับมื้อนี้
สิก้อยกินล่ะเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ยำเหมือนก้อยนั่นล่ะแต่ว่าเขาเฮ็ดสุกเด้อครับเด้อ
จ้ะ เฮ็ดสุกจ้ะขอเฮ็ดสุกเพิ่นก็รณรงค์บ่ให้กินดิบจ้ะ
โอ้ ใหญ่ๆไข่ๆสมพูนน่ะ
นะเบิ่งนี่ พี่น้องมันตัวแมงเม่าน่ะ
นี่ครับเพราะมันหลายอยู่หรอกพี่น้องแต่ว่าเขาก็บ่เอาหลายดอก
จ้ะ
เอาซ้ำพอสิอยู่สิกินนี่ล่ะ
จ้ะ
เพิ่นก็สิได้แพร่ได้เพิ่งอีกกำลังเริ่มไข่อีกแล้ว
จ้ะ
เอ้าจังซั่นล่ะครับ
กันมาไปไง
หมอเฮาก็เดือดเอาแล้วบัดนี้
โอ้พุ่นน่ะ
เด้อครับบัดนี้เฮาใส่น้ำเฮาก็บ่ใส่หลายดอก เอาขอโทษเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าเฮ็ดทรมานสัตว์เด้อครับ
มันตายแล้วล่ะจ้ะเพราะว่าเอาน้ำเกลือใส่น้ำเกลือล้างจ้ะ
เอาครับ
ล้างขี้ดินทรายออก
เอาว่าให้สุกพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย
เป็นได้พ่อใหญ่บัด
โอ๊ดบัดนี้นะ
พี่น้อง เป็นได้แซ่บขนาดเลยมันไข่เนาะพ่อใหญ่
พูด ไข่พูด
ป๊าดเบิ่งให้พี่น้อง โอ้ บ่มีผู้ใดกินแซ่บคือพ่อใหญ่ปอมเด้อบัดนี้อิหยังก็ได้
โอ้ย กินเฮาก็ไปหาเอาดอกจังได๋
จ้ะ
เดี๋ยวครับใส่กินนะครับ
โอ้
ป๊อดผู้ลางคนมักทอดเด้มีแต่ตัวใหญ่เด้
ตัวใหญ่เลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ ป๊าดเบิ่งแหน่ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเบิ่งแหน่ แมงเม่ายักษ์ แมงป่องช้างเพิ่นว่าเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ไปหูบาด
โอ้พี่น้อง สุดยอดอยู่หั่นเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้ย น้องเอ้ยบ่ตัวใหญ่ตัวแต่ตาแซ่บคักแท้ เอ้ย พุ่นน่ะ ไข่เองเลงเลยแต่ละตัวแม่ ป๊าด
พ่อใหญ่ลองบีเบิ่งจักโตเบิ่งกันน่ะ
ปีกับไข่เต็มท้องอัญญะโลดแล้ว พูด
ป๊าด
มันจะไข่ตัว
โอ้เอาพ่อใหญ่คือเป็น
เป็นจังซี่ล่ะ
มันออกเป็นไก่หรือออกเป็นลูก มันออกเป็นโตเลยติพ่อใหญ่
ทำแซ่บออกเป็นตัว
ติ ถ้าว่าตัวน้อยบักหลายแม่นไหม
ตัวนี้ออกเป็นตัวดิ
โอ้ นี่พี่น้อง
แซ่ บๆๆโอ้ยหยาบ จริงหรือเปล่ากัน
เลยสิบ่ได้อั่นก้อยเดะพ่อใหญ่
เหลือหัว
เอาก้อยก่อนพ่อใหญ่เรา
ปล่อยเป็นตัวเลยครับบัดนี้นะผู้ใดอยากสิกินเผ็ดกินมันเลยบัดนี้
จ้า
แล้วก็ใส่ข้าวคั่วกันครับบัดนี้ คั่ว พลิกไปทางไหนไปทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ
บ่ทันได้เคยว่าแม่นบ่พ่อใหญ่ โอ้หอมแล้วใส่ข้าวคั่วลงไปก็หอมแล้วพี่น้องเอ้ย
ใส่พริกสดดีกว่านี่สิแซ่บ บาดตัว ทวนในมันทวนสุดใจมากิน <laughs> แมงเมาแมงเงาใหญ่เลยมันใหญ่คักใหญ่แน่เลยวะ
แมงป่องสร้างเนาะพ่อใหญ่เนาะ
มาเลยครับพี่น้องเอ้ยสุผู้สุคนเด้อ
ตอนก้นหวานบ่ตัวใหญ่ปานนี้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ใหญ่อยู่ดิมันตอดมือผม3 เที่ยพุ่นดิ
อืม
คันมันตอดรถดิ <laughs> ได้เข้าโรงพยาบาลเลย <laughs> แต่ว่านี่บ่เป็นหยังตอดก็ซื่อๆอยู่
จ้ะ
โอ้เมนูนี่บ่ธรรมดาดิ คนนี่มักขนาดนี้นี่กินหนอดหลานอยู่ อันตะยองเด้หนุ่ย ซื้อเขาเจ้ากิน3 ตัว50 บาท
<laughs>
เนี่ยรุ่นนี้ละ ที่บ้านเฮากับมีพอได้อยู่ได้กินอยู่ มันก็อยู่กับผู้หาได้หรอครับผู้บ่อยจัก ว่ามันอยู่หม่องใดที่ใดก็ หาบ่ได้บ่พอคือกันเด้
จ้ะ
ก้อยเป็นตัวเลยครับนี่ก้อยเป็นตัว เติมด้วยหอมครับผม
โอ้หอมหอมหอม บ่ทัน
<laughs> อันนี้บ่ทันกินอยู่เหลืออยู่ครึ่ง <laughs> คนคนคน บัดนี้คนคือว่าแต่แมงตะเตาออกลูกกันทางหลังเลยบัดนี้แมงเงาก็ออกลูกทางหลังคือกันดิ
เออ <laughs>
<laughs>
กันนะพ่อใหญ่
โอ้ย
ขอซิมตัวนี้
เพียตัวนึง เอาจักตัวกัน
เอ้กันนะพ่อใหญ่ เป็นไดพ่อใหญ่รสชาติ
อ๋อจะมาแซ่บเพิ่นแต่
จ้ะ นี่ขอซิมตัวนี้จ้ะ อืม แซ่บไหมพ่อใหญ่
มันคักเลย
แซ่บแซ่บหลายแซ่บแซ่บ
มันจะบ่ดับตัวบ่มึงเฮาบัดนี้คือ
แซ่บไหมพ่อใหญ่
<laughs> จะบ่ได้ไปค้นเหนือติมันก็คัก
<laughs> อ่ะแล้วกินเลยเนาะพ่อใหญ่บัด
มาครับมาสุผู้ทุกคนนะครับบัดนี้ เขาไม่เงาหรอกครับมื้อนี้เฮาเมนู หนูก็กินมาแล้ว
ก้อยแมงเม่าจ้ะ
ตัวใหญ่สิมั้ย
พ่อใหญ่
คักแน่นอนมั้ย
จ้ะ
ทอดก็แซ่บไปแบบนึง
เนาะ
อันนี้เฮายำก็หังแซ่บไปอีกละ
ใส่บักนาวใส่นี่เนาะพ่อใหญ่เนาะโอ้แซ่บ
โอ้ยใส่มะนาวใส่ข้าวคั่ว
สุดยอดเลยจ้ะ
จ้ำหอมกัน ก้อยแบบที่แห้งๆผงเลยครับมื้อนี้
จ้ะ
ดึกเลยบ่
เป็นไดพ่อใหญ่
กินมึงเอาเด้อเพราะได้ว่า เจ้าครับจำแนวแมงเงา
แซ่บจ้ะ มันเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ไข่ กินกล้ามคือปูเด้อแมงเงา
บ่ได้ทุบติพ่อใหญ่ได้ค้อนทุบบ่ <laughs> ในกามมีเนื้อบ่
เนื้อหลายเขาก็ปูป่ะนะ
มีคือกันกับปูติ
คือกันเลย หนีบมือเจ็บด้วยบ่เจ็บเลยเนี่ย
จ้ะ
โอ้ย เอามาดองสิบ่ดีสิวะ
มันสิเป็นรสชาติได้ล่ะพ่อใหญ่
ดองเราสิบ่แซ่บสิวะ
วันนี้บรรยากาศก็อยู่บ้านสวนเนาะพ่อใหญ่ถมที่ข้างหน้าจ้าตะกี้หกอื้อคือ
เอาตัวเลยต้น
สถานที่ดีเด้ต้นเอ้ยบาดนี้
รถของมาจอดพี่เด้อบัดนี้
<laughs> บ่ได้หาหม้องจอดยากกันเนาะบัดนี้
อย่าได้ญาติมากิน ก้อยแมงเงาน้ำเฮาเด้อเจ้าเอ้ย พอดามมากินกันบ่ตัวเด้อเนี่ย
เอ้ยนะพ่อใหญ่ สุดยอดเนาะพ่อใหญ่เนาะ
นี่ตัวใหญ่เนาะปาด
ตอนก้นวานบ่ได้ตัวใหญ่ปานนี้นะ
ตัวกระเจ้าก็ขายกันแพงเหนืออยู่ร้านอาหารเพื่อ
จ้ะ แต่แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าก็เฮ็ดสุกกินนี่แซ่บเลยเนาะสุกกับดิบพอๆกันเลยเห็นบ่พ่อใหญ่ บ่ต่างกันเลยเห็นบ่
แซ่บไปคนละแบบคนละแนว
แซ่บคนละอย่างคือว่าล่ะเนาะจ้ะเนาะ
เบิดแมงเงาไหนก็มันครับ
มันไข่เด้พ่อใหญ่ มันก็เลยมัน เอาเป็นโต
ก็เค
กินเป็นโตดูพ่อใหญ่
ยเห็นแต่
โอ้สุดยอด
อันแมงจะเต่าออกลูกทั้งหลังบัดเบิ่งแล้ว
มันขี่หลังคือกันเด้พ่อใหญ่
อันนี้ขี้หลังเต็มเลยเนี่ย
เด้
เนี่ยที่ขี้หลังที่เต็มหมดเลยเนี่ย
โอ้
เนี่ย
เรื่องนี้พี่น้อง
จับขาออกลากอยู่หั่นล่ะ เนี่ยครับ กินไปตัวเลย หางออกกันเจียนตรวจ
<laughs> อาซาซาพ่อใหญ่
เดี๋ยว
โอ้ยน้อง ฝากพี่ฝากน้องเฮาติพ่อใหญ่มื้อนี้
เอาละ ครับผมมื้อนี้ก็โอ้น่าอยู่น่ากินเฮาก็จัดการแมงเงาเด้อครับมื้อนี้
จ้ะ เบิดเลยจ้ะพี่น้อง
ครับ น่าอยู่น่ากินเฮาก็จังซี่ล่ะมื้อนี้ก็ได้ก็ เอาดินเอาหยังเข้ามาถมที่แล้วเด้อครับพี่น้องเด้อบัดนี้ก็ พูดขนุนเฮาก็มีแต่ว่าบ่ทันสุก
<laughs> สุกแล้วกินบ่แซ่บจ้ะนะเต็มต้นอยู่
น้ำท่าฟ้าข้างหยังก็เข้าหมด
จ้ะ
มีหม่องให้พี่น้องจอด รถจอดหยังพักผ้าใส่แล้วโอ้ยลมเย็นดีพอหน่อยเอ้ย
ฟ้าวขึ้นมาฟ้าวขึ้นมา
เอามาพอหน่อยมาจอดเด้อบาดนี้ <laughs> ครับผมมื้อนี้ก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ผู้เป็นทำการทำงานอยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ หรือว่าผู้อยู่ใกล้ก็ดีผู้อยู่ไกลก็ดีผู้อยู่ต่างประเทศมาหน้าก็ดีขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญการหน้าที่การงานหรือว่าการเงินการทองก็
เจริญรุ่งเรือง
ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกผู้ทุกคนเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ สิลงเมื่อวานเมื่อสองเก่าจากพี่จากน้องเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องครับ
สวัสดีพี่